สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เปิดใจเอก ณกรณ์ ผู้ก่อตั้งวุฒิศักดิ์คลินิก หลังมีข่าวยื่นศาลล้มละลาย ขอฟื้นฟูกิจการ หลายคนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากที่เพจทนายเกิดผลแก้วเกิด ได้โพสต์ภาพหนังสือประกาศศาลล้มละลายกลาง เรื่องขอฟื้นฟูกิจการ บริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด โดยกำหนดวันไต่สวนคำร้องวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ทางด้านของนายณกรณ์ก้อนหิรัญ หนึ่งในสามผู้ร่วมก่อตั้งวุฒิศักดิ์คลินิก ก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อต่างๆบอกว่า มีคนโทรศัพท์หาตนเยอะมาก ถามด้วยความเป็นห่วงว่า คุณเอกกำลังล้มละลายเหรอ เป็นเจ้าของหรือเปล่า ซึ่งทางคุณเอกก็บอกนะครับว่า ตนนั้นยังมีหุ้นอยู่ในวุฒิศักดิ์คลินิกนิดหน่อย ก่อนหน้านั้นมีผู้ถือหุ้นใหญ่เข้าไปบริหาร และครั้งนั้นก็เอาเรากลับไปบริหารด้วย ก็ดีขึ้นมานิดนึง ในบริษัทก็มีหุ้นส่วนใหญ่ หุ้นส่วนเล็ก จากนั้นก็ให้ตนออกและทำการบริหารเอง ตนก็ออกจากการเป็นผู้บริหาร และไม่ร่วมบริหารมานานหลายปี เสียใจและตกใจมากในตอนนั้น แต่ยืนยันนะครับว่า ตอนนี้ตนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารวุฒิศักดิ์คลินิกแต่อย่างใด เป็นเพียงผู้ถือหุ้นเล็กๆ คงเหลือหุ้นอยู่เพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตนไม่ได้ล้มละลาย อาจจะเข้าไปซื้อหุ้นเล็กๆน้อยๆไว้ หลายร้อยล้านอยู่ ก็ถือว่าเราได้ทำธุรกิจอย่างหนึ่งอยู่เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ คิดดีกับเราตลอด เราก็มีธุรกิจอื่นอีกมากมาย ตนก็รู้สึกเสียใจเหมือนกัน ที่มีข่าวเรื่องวุฒิศักดิ์คลินิกล้มละลาย เพราะเราเป็นผู้ก่อตั้งครั้งแรก ทำเติบโตได้มาตั้งนาน และสงสารน้องๆ ที่อยู่ที่วุฒิศักดิ์คลินิก ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารมากกว่า นอกจากนี้นะครับ ทางผู้สื่อข่าวได้สอบถามพนักงานวุฒิศักดิ์คลินิก สาขาที่เชียงใหม่ ที่เปิดในห้างดังกลางเมืองเชียงใหม่ ได้คำตอบว่าทางห้างไม่ยอมต่อสัญญาให้ และทางวุฒิศักดิ์ก็ได้ขนอุปกรณ์ทั้งหมดที่สาขานี้กลับเข้ากรุงเทพแล้ว ส่วนพนักงานสาขาได้ไปหางานทำใหม่ บางคนก็ตกงานและหางานทำ ทางนี้นะครับ ยังไม่ทราบแน่ชัดเรื่องของการไม่ต่อสัญญา ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มีการยื่นขอล้มละลาย และทำเรื่องขอฟื้นฟูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ ปัจจุบันนี้นะครับ วุฒิศักดิ์คลินิก บริหารงานโดยบริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยทุนจดทะเบียนทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท โดยมีคณะกรรมการบริหารประกอบไปด้วย นายอนันตพงษ์เทพช่วยสุข นายสุพจน์อาวาส และนายอำนาจบูจิระ สาเหตุที่กิจการวุฒิศักดิ์คลินิกประสบปัญหาการเงินขั้นรุนแรงนั้นนะครับ เมื่อตรวจสอบข้อมูลการเงินของวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปในเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้า พบว่ามีรายได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง และเริ่มขาดทุนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีรายได้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ บาท ขาดทุน ห้าร้อยยี่สิบแปดล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสาม บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีรายได้ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท ขาดทุน หกร้อยหกสิบสี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นหกพันห้าสิบเก้า บาท หากย้อนกลับไปนะครับจะพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รายได้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท กำไร สี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาท ถัดมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายได้ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท กำไร เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รายได้ สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท กำไร หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท สำหรับวุฒิศักดิ์คลินิกนะครับ เกิดขึ้นครั้งแรกที่สาขางามวงวาน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีนายแพทย์วุฒิศักดิ์ ลิ่มพานิช นายผลพัฒน์ จันวิเมเลือง และนายณกรณ์ ก้อนหิรัน เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง โดยมีสโลแกนที่ว่า เมื่อความสวยรอไม่ได้ ต่อมานายแพทย์วุฒิศักดิ์ ลิ่มพานิช ได้แยกตัวไปเปิดนิติผลคลินิกแทน หลังทุ่มเงินซื้อโฆษณา และดึงดาราดังเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ ทำให้คลินิกแห่งนี้นะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มี หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขาในประเทศไทย และ สิบเอ็ด สาขาในประเทศอาเซียน รวมถึงมีการจดทะเบียนใหม่ ในชื่อวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ป พร้อมเปิดตัวอีก สี่ บริษัทย่อย คือบจก.วุฒิศักดิ์คอสเมติกอินเตอร์ บจก.วุฒิศักดิ์ฟาร์มาซีอินเตอร์ บจก. ดับเบิลยู เอส Wellness Inter และ บจก. ดับเบิลยู เอส Surgery สองพันสิบสี่ จำกัด การยื่นขอฟื้นฟูกิจการของคลินิกเสริมความงามชื่อดังแห่งนี้นะครับ มีขึ้นในช่วงที่ตลาดธุรกิจความงามในไทย มีการแข่งขันสูงและดุเดือด และตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยยังเผชิญหน้ากับสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงต่อเศรษฐกิจทุกระดับ โดยเฉพาะมาตรการปิดห้างสรรพสินค้า ทำให้สาขาคลินิกต่างๆ ไม่สามารถเปิดให้บริการนานกว่า สอง เดือน โดยวุฒิศักดิ์คลินิกมีสาขาในห้างสรรพสินค้ารวม สิบเจ็ด สาขาจากทั้งหมด สิบเก้า สาขา สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทย เอส เอ็ม อี Center สนุก ดอท คอม และข่าวสดออนไลน์ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ